สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกถวิลคำเกตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรธาตุพนมครับ ในวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ เป็นวันครอบครัวไทยนะครับ ผมได้มีการจัดกิจกรรมวันสงกรานต์นั่นขึ้นที่สภ.ธาตุพนม เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย และก็เป็นการเสริมสร้าง ความสมัครสมานสามัคคีของตำรวจเรานะครับ เพราะว่า ประเพณีสงกรานต์นั้นพี่น้องประชาชนนั้นได้มา กลับจากกทมนะครับ มาเยี่ยมเยียน ครอบครัวนะครับทางตำรวจเราก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับ ในการที่พี่น้องประชาชนได้ใช้รถใช้ถนนนะครับ เกิดอันตรายระหว่างช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ก็ โดยเฉพาะขับขี่รถขณะเมาสุรานะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ พวกเราก็ได้มีการตั้งจุดตรวจนะครับ กำกับดูแลบริการรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจะมาเที่ยวนะครับ สงกรานต์ที่บ้านด้วยความสนุกสนานด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เดินทางกลับ ถิ่นที่ทำงานกทมด้วยความปลอดภัยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากสภ.ธาตุพนมครับ
กับผมร้อยตำรวจโทพิธรรมสมศรีน้อยรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรธาตุพนม ด้วยความห่วงใยจากท่านพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม พันตำรวจเอกถวิลคำเกต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรธาตุพนม ด้วยความห่วงใยเนื่องจากวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ของ ประชาชนคนไทย และวันนี้ เป็นวันที่ 13 เมษายนพุทธศักราช 2565 สำหรับพี่น้องที่ใช้เส้นทางชยางกุล ถนน 212 นะครับที่มาจากนครพนมมุ่งหน้าสู่องค์พระธาตุพนมช่วงนี้ รถปริมาณขาเข้าค่อนข้างน้อยครับผม สวนทางกับรถปริมาณของขาออกซึ่งมาจากองค์พระธาตุพนมมุ่งหน้าสู่ จังหวัดนครพนมค่อนข้างน้อยเช่นกันครับวันนี้สภาพเหตุการณ์ทั่วไปของจราจร รู้สึกจะเบาบางครับ เนื่องจาก7 วันอันตรายสำหรับ วันนี้เนื่องจากเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยขอให้ประชาชนที่มานมัสการพระธาตุพนมจงมีความสุข ทุกท่าน อุปสรรคขอให้มีโชคลาภตลอดไปด้วยความห่วงใยจากสถานีตำรวจภูธรธาตุพนมขอบคุณครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์